ชีวิตส่วนหนึ่ง แต่ว่าการต่อสู้ต่อชีวิตเนี่ย เราจะต้องต่อสู้ต่อไป ไม่มีวัน ที่จะหยุดยั้งได้ นอกจากว่า สิ้นสุดเมื่อไหร่ การต่อสู้ของคนเราเนี่ยต่อสู้ทั้ง กิเลสภายใน และต่อสู้ทั้ง กิเลสภายนอกหรือว่าอุปสรรค ชีวิตของเราเนี่ยมีทั้ง ข้าศึกภายใน มีทั้งข้าศึกภายนอก ภายนอกคืออะไร คือคนเราจะต้องใช้ชีวิตทำมาหากินดิ้นรน ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้มาให้ตนเองได้รับความสุขสะดวกสบาย ในความเป็นอยู่หลับนอน นี่ชีวิตส่วนหนึ่งที่ต้องต่อสู้อยู่ทุกวัน ต้องทำมาหากินต้องเลี้ยงชีวิตตัวเอง เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไงก็ต้องต่อสู้ จะหยุดอยู่ไม่ได้ เพราะเราต้องกินต้องใช้ทุกวัน แต่ถ้าต่อสู้ ในสภาวะ ร่างกายของเราก็คือว่า เราจะต้องมีลมทุกลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าก็ดีลมหายใจออกก็ดี แม้แต่ลมเองเราก็จำเป็นจะต้องหายใจ ถ้าเราหายใจเข้าแล้วไม่ยอมหายใจออกก็ไม่ได้ หายใจออกไม่ยอมหายใจเข้าก็ไม่ได้ ถ้ามันหยุดแต่เพียงลมเดียว เราก็หมดชีวิตหมดวิญญาณก็เรียกว่าหยุดการต่อสู้ ถ้าหมดลมอะไรก็หยุดการต่อสู้ต่อชีวิตเมื่อนั้น ฉะนั้นคนเราเนี่ยจะต้องยืนอยู่ด้วยตัวเองต้องต่อสู้เรื่อยไป แม้แต่ลมหายใจก็หยุดไม่ได้ ฉะนั้นจึงว่าคนที่หยุดการต่อสู้คือหยุดลมหายใจนั่นเอง เมื่อไรหยุดลมหายใจได้เมื่อนั้นก็เรียกว่าหยุดการต่อสู้ แต่ว่าเป็นเพียงหยุดพัก สังขารร่างกายมันดับไปแต่จิตใจนั้นมันไม่หยุด จิตใจคนเราเนี่ย มันต่อสู้ต่ออารมณ์ภายใน ภายในคือความโกรธคือความโลภความหลงเนี่ย จิตใจเนี่ยมันชนะได้ยาก คนเราเมื่อมีทุกข์แล้วเนี่ยก็คิดหาที่พึ่งทางใจ ตอนที่เรายังไม่มีทุกข์ทุกคนก็ยังไม่เห็นว่าที่พึ่งทางใจนั้นไม่จำเป็น เหมือนกับเรา เวลาเราไปไหนค่ำคืนเกิดความหวาดกลัว เข้าป่าก็ดี เข้าไปในที่มืดก็ดีที่น่าหวาดกลัวก็ดี พอเกิดความกลัวแล้ว ตัวเองก็พึ่งตัวเอง ไม่ได้ ถ้าไปอยู่คนเดียวก็ไม่มีอะไรจะเป็นที่พึ่งก็ต้องนึก สิ่ง ที่ยึดเหนี่ยวก็คือเรียกว่า นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าหรือนึกถึงศีลธรรมที่ตัวเองรักษาไว้ ถ้าจิตใจของเรามีศีลธรรมอยู่ในใจมีความบริสุทธิ์ก็สบายใจเกิดความมั่นใจ เกิด ความมั่นคงเรียกว่าไม่ตกประมาทไม่เกิดความกลัว ได้เรียกว่าดับความกลัวไปได้ แต่ถ้าเราไม่มีที่พึ่งเลยนะ เราไม่เคยทำความดีไว้เลย เราก็เกิดความหวาดกลัว ไม่ต่อสู้ ว่าจิตใจไม่เข้มแข็งพอ การที่เราต่อสู้มีจิตใจเข้มแข็งพอเรียกว่า เพราะเราเข้าถึงพระรัตนตรัย หรือว่ามั่นใจในความดีของตัวเองอย่างน้อยเราก็มีศีลของเราบริสุทธิ์เนี่ย ถ้าเราไม่นึกถึงศีล หรือว่าศีลของเราไม่บริสุทธิ์ก็เกิดความสะดุ้งกลัวไม่กล้าเสี่ยงสิ่งเหล่านั้น อันนี้จึงว่าที่พึ่งทางใจเนี่ย จำเป็นจะต้องมี เพราะว่าเวลามีทุกข์แล้วสามารถจะดับทุกข์ได้ สามารถจะกำจัดความหวาดกลัวในใจได้ แต่ว่าคนเราไม่แสวงหากันไปก่อน มาแสวงหากันที่หลังแล้วไม่ทัน เวลาเกิดความทุกข์ขึ้นมาเกิดความกลัวขึ้นมาเราจึงจะเรียกร้อง จึงจะนึกถึงจึงจะนึกถึงศีลธรรมจึงจะนึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็สายเสียแล้ว นึกไม่ทัน หรือว่านึกแล้วก็ ไม่เกิด ความกล้าหาญขึ้นมาเกิดแต่ความกลัวเพราะ เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อน ฉะนั้นสิ่งอันนี้จึงว่าชีวิตหนึ่งเราเกิดมาแล้วเราก็ต้องพยายาม เข้าหาศีลธรรม พยายาม เข้าถึงธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วฝึกประพฤติปฏิบัติของเราให้จิตใจของเราเนี่ยมีความสงบ ถ้าเรามีชีวิต ที่มีธรรมะเป็นเครื่องรองรับแล้วไปไหนก็ไม่เป็นทุกข์ อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นทุกข์เพราะอะไร เพราะมีความบริสุทธิ์ใจมีความสบายใจมีความดีใจที่ตนเองทำความดีของเราไว้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า จึงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจของเรา เราอย่าได้ทอดทิ้ง ให้นึกไว้บ่อยๆให้ภาวนาไว้บ่อยๆให้มีว่าเราไปมีถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไป แล้วศีลธรรมนี่เราก็เป็นที่พึ่งทางใจอย่างดี ความบริสุทธิ์ที่เราทำไว้เนี่ยจะเป็นทานศีลภาวนาเนี่ย พอนึกแล้วมันสบายใจ นึกแล้วมันไม่ขัดข้อง นึกแล้วมันผ่องใสเบิกบาน แต่ถ้าเราทำอะไรไม่ถูกไม่ดีไว้ขัดต่อศีลธรรม ขัดต่อประเพณีขัดต่อศีลธรรม นึกไปแล้วมันก็เศร้าหมองใจนึกไปแล้วก็ขัดข้องใจ ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยจึงเป็นเครื่องชำระขัดเกลากิเลสของเรา ที่เป็นข้าศึกภายในคือใจของเรา ถ้าเราไม่สามารถจะควบคุมใจของเราไม่สามารถจะหักห้ามใจของเรา ไม่สามารถจะชนะความชั่วทำความดีได้ เราก็เป็นคนมีทุกข์ทางใจเรื่อยไป ไม่มีความอิสระทางใจ ไม่มีความสุขทางใจ ฉะนั้นเรื่องใจเนี่ยสำคัญ จิตเป็นนายกายเป็นเบา มันจะสุขจะทุกข์จะดีจะชั่วอะไรก็มาจากใจ ฉะนั้นการฝึกตัวเองจึงต้องรีบฝึกต้องรีบทำ ต้องเจริญให้จนมั่นคงจนไม่ถึงความเสื่อม แต่ความดีที่มีอยู่ในใจของเราเนี่ย ใช้ไม่หมดกินไม่หมดเมื่อไรมันก็ไม่ยุบไม่ยอบมีแต่ปีติมีแต่ความสุข ไอ้ที่เรามีปีติมีความสุขอิ่มใจนั้นเพราะว่า เราทำความดีของเราทุกวัน สวดมนต์ทุกวันภาวนาทุกวันให้ทานรักษาศีลทุกวัน มันก็ไม่รู้จักหมดบุญ บุญก็ยิ่ง เพิ่มทวีคูณขึ้น ญาติของพระสารีบุตร พระสารีบุตรไปบวชแล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นะหลานของพระสารีบุตร ไปตาม พระสารีบุตรเพื่อจะให้มาดูแลบ้านเมือง เป็นลูกเศรษฐี พอไปเจอพระพุทธเจ้าที่ เขาคิชกูฏที่ถ้ำสุกรคาตา ก็ถามพระพุทธเจ้า ว่าทำไม คนเราเนี่ย จิตใจมันจึงไม่พอใจอยู่เรื่อย ใครทำอะไรทำไมจึงไม่ถูกใจเรา ทำไมเขาจึงไม่ทำให้ถูกใจเราทำไมเราจึงไม่พอใจในเขา มาทำกับเรา ทำไมใจมันจึงเป็นอย่างนั้นเราเนี่ยใครทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ยเราไม่ชอบใจเลย ใครทำอะไรไม่ถูกใจเราไม่ชอบใจเลย ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้า ท่านเป็นทรงมีเป็นผู้รู้มีญาณ สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ให้คนมีปัญญาฟัง คนที่เป็นดอกบัวพ้นน้ำแล้วหรือดอกบัวที่จะพ้นเนี่ยฟังธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้า เพียงเล็กน้อยก็ บรรลุธรรมได้ พระเจ้าตอบบอกว่า แล้วทำไม ไม่โกรธใจนั้นด้วย ทำไมจึงไม่โกรธไอ้ใจที่มันโกรธนั้นด้วย ทำไมจึงไม่พอใจไอ้ใจที่ไม่พอใจด้วย อันนี้โยมคิดให้ดี ถ้าคิดไม่เป็นแล้วจะไม่เกิดปัญญาเลย แต่ว่าคนสมัยก่อนคิดได้ พระเจ้าตอบบอกว่าทำไมจึงไม่โกรธไอ้ใจที่โกรธนั้นด้วย ถ้าพูดง่ายๆก็ ทำไมจึงไม่ด่าไอ้ใจที่ด่านั้นด้วย หมายถึงใจที่มันไปอิจฉาเขาเนี่ย แล้วทำไมจึงไม่อิจฉาใจดวงนั้นด้วย หรือว่าถ้าใจที่มันเกลียดคนอื่นเนี่ย มันเกลียดคนโน้นคนนี้เนี่ย แล้วทำไมจึงไม่ไปเกลียดไอ้ใจดวงที่เกลียดนั้นด้วย หรือว่าไอ้ใจที่มันโกรธ คนโน้นโกรธคนนี้ทำไมเราจึงไม่โกรธไอ้ใจดวงที่โกรธนั้นด้วย ทำไมจึงไม่ไปด่าไอ้ใจดวงนั้นด้วย แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้อธิบายอย่างนี้ท่านเพียงย่อให้ฟังเท่านั้นเองทำไมจึงไม่ไปเกลียด โกรธใจดวงนั้นด้วย ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าได้สอนให้มองใจตัวเองอย่างเดียว คนก็เกิดปัญญาทันที ที่นาคสะเนี่ย ที่เป็นญาติพระสารีบุตรเนี่ย รู้ทันทีเลย โอ้ จริงเนาะ เราปล่อยจิตของเราออกไปข้างนอกเราไปโกรธคนโน้นเกลียดคนนี้เห็นคนโน้นไม่ดีเห็นคนนี้ไม่ดี แต่เราไม่ได้เกลียดใจตัวเองเลยเนาะไอ้ใจที่มันไม่ดีนี่เอง ไอ้ที่มันโกรธคนนี้เกลียดคนนี้ก็ไอ้ใจดวงที่เกลียดนี่คือใจไม่ดี พอคิดได้อย่างนั้นมองเห็นตัวเองทันทีว่าไม่ดีเราไม่ดีเราคิดไม่ดี เราไปเกลียดคนอื่นโดยที่ไม่ได้เกลียดใจตัวเอง เราไปโกรธคนอื่นแต่เราไม่ได้โกรธใจตัวเอง ถ้าเรามาโกรธใจดวงนี้ดวงนี้มันก็ไม่โกรธอะสิ มันจะโกรธได้ยังไง อันเนี้ย ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ดูใจตัวเอง ก็เลยฉลาด ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าทีเดียวฉลาดเลย ฉลาดตลอดชีวิตเลยฉลาดตลอดชาติเลย เป็นโสดาบันเข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นคนศาสนาพราหมณ์ เป็นคนถือศาสนาอื่นพอมาฟังธรรมะเท่านี้ มั่นใจในพระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมเจ้ามีจริง พระสงฆ์เจ้ามีจริงเชื่อมั่นในพระศาสนาพุทธปฏิญาณตนเป็นอุบาสกคนหนึ่ง แล้วก็กราบลา ไม่โกรธพุทธเจ้านะ พุทธเจ้าเอาพระสารีบุตรมาบวชก็โอ้ ญาติเรามีประโยชน์กับศาสนาเสียแล้ว ทำประโยชน์ให้กับศาสนามากมาย เห็นประโยชน์ในศาสนาเลยทีแรกนึกว่าโอ้บ้านช่องเราใหญ่โต มีทรัพย์สมบัติมากมายและพระสารีบุตรหนีมาบวชใครจะดูแลความสำคัญ แต่พอฟังธรรมะนี้เห็นความสำคัญเลยว่าโอ้ความสำคัญของศาสนาพุทธนี่มาก ให้พระสารีบุตรอยู่วัดดีกว่า ไม่ต้องกลับไปบ้านแล้วใครๆก็ดูแลได้บ้าน ใครๆก็อยากได้บ้านใครๆก็อยากได้ที่ดินใครๆก็อยากได้เงินได้ทอง มันไม่เสียหายแน่นอนใครๆก็อยากได้ แต่พระพุทธศาสนาเนี่ย คนมีปัญญาท่านเองจึงจะอยากได้ คนโลภโมโทสันก็ไม่อยากได้ไม่อยากสร้างวัด ไม่อยากสร้างวัดไม่อยากบวชไม่อยากเรียนไม่อยากปฏิบัติ คนที่มีปัญญาอย่างพระสารีบุตรเท่านั้นเองจึงจะอยากได้สิ่งพวกนี้ คนมีกิเลสนาปัญญาหยาบเขาไม่อยากได้ศาสนาพุทธเขาไม่อยากได้ศีลธรรม เนี่ยคำสอนพุทธเจ้าจึงเป็นพระไตรปิฎกจึงเป็นพระไตรปิฎกที่ตัวเรา ฉะนั้นเรียนธรรมะเนี่ยไม่ต้องไปเรียนที่ไหนแล้ว เรียนที่ใจเรา เรียนที่กายเรา เรียนบุญที่ใจเราเรียนบาปที่ใจเรา เรียนสุขทุกข์เรียนที่ใจเราทั้งหมด ฉะนั้นกรรมฐานซึ่งเป็นยอดบุญเนี่ย พุทธเจ้าท่านบอกให้เรียนในตัวเราหมด ชีวิตที่เราทำงานมาเนี่ยท่านบอกว่ามันเป็นธรรมะ ถ้าเราเรียนแล้วเราจะได้เห็นทุกข์ เราก็เห็นทุกข์ในชีวิตประจำวันเรา เราก็เห็นสุขในชีวิตประจำวันเราเห็นทุกวันถ้าเราดูเป็นธรรมะ ตัวเราเนี่ยเป็นธรรมะ แต่เราไม่มีปัญญาไปดูมันเอง ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยเป็นอารมณ์กรรมฐาน ใจที่เราโกรธใจที่เรารักใจที่เราชัง เดี๋ยวเราว่าคนโน้นเราชังคนนี้เราคิดอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดวันเนี่ยเป็นธรรมะ เป็นกรรมฐานตลอดวัน ถ้าเรามาพิจารณาดูตัวเรานี่เราเรียนกรรมฐานตลอดวันเรียนสวรรค์เรียนนิพพานตลอดวัน เดี๋ยวเรากินเราเดินเรานั่งเรานอนเราปวดเราเจ็บเราเมื่อย คนโน้นก็กินคนโน้นก็นั่งคนนี้ก็นอนปวดเจ็บเมื่อย มีแก่มีเจ็บมีตายมีการผันเปลี่ยนหมุนเวียนสังขารร่างกายทุกคนเรา เป็นเรื่องอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา เรามองคนไหนก็เป็นเหมือนเราเรามองเราก็เป็นเหมือนเขา ก็เรียนธรรมะนี่ ยิ่งเราอยู่หมู่มากสังคมทุกวันเนี่ยเรายิ่งเห็นธรรมะมาก ใจคนโน้นเป็นอย่างนั้นใจคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นรักมากคนนั้นชังมาก คนนั้นโลภมากคนนั้นหลงมากเราก็โลภมากชังมากรักมาก มันมีธรรมะอยู่ตลอดวันในตัวเราตัวเขา เราก็จะเห็นเราโอ้ชีวิตคนเราเกิดมาเนี่ยถ้าเราพิจารณาให้มันละเอียดแล้วมันเรื่องของ คำสอนพุทธเจ้าทั้งนั้นเลย พุทธเจ้าสอนไว้ในตัวคนทั้งหมด สอนไว้ในใจคนทั้งหมดพระไตรปิฎกนี่เปิดอ่านได้ทั้งวัน ชีวิตที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของ ธรรมะคำสอนพุทธเจ้าทั้งหมด ไม่ใช่ว่าเราต้องไปเรียนที่วัดไม่ใช่เราจะต้องไปภาวนาที่วัด ภาวนาที่บ้านเราก็เห็นมันมากขึ้น เห็นทุกข์มากขึ้นเห็นสุขมากขึ้น เห็นดีเห็นชั่วเห็นกรรมเห็นเวรมากขึ้น เห็นชาตินี้เห็นชาติหน้ามากขึ้น เพราะอะไรเป็นไงคนชาวบ้านเนี่ยมีกรรมเป็นของตัวทั้งนั้น ที่เขาทำมาหากินนี่เขาแสดงกรรมทั้งนั้น คนทำกรรมดีเขาก็แสดงไปในท่าดี คนทำกรรมไม่ดีก็แสดงไปในท่าดี ตกเย็นมาเราก็เห็นคนนั้นกินเหล้าเมายาด่ากันทะเลาะกัน นินทาให้ลายกันนั่นกรรมไม่ดี เขาปฏิบัติกรรมไม่ดีนั่นเป็นเรื่องของกรรม เป็นธรรมะเหมือนกัน ตกเย็นมาสวดมนต์ภาวนาทำจิตใจให้สงบนั่นเป็นเรื่องของกรรมดี เราจะเห็นอยู่ทุกรูปทุกนามที่ปรากฏอยู่ในโลกนี้ ไปที่ไหนก็เป็นธรรมะทั้งหมด ขึ้นรถลงเรือไปไหนเรียนธรรมะทั้งหมด จะกินจะเดินจะนั่งจะนอนในถ้าเราพิจารณาแล้วเป็น รูปกรรมฐาน ฉะนั้นจึงว่าเมื่อปัญญาของเราเข้าถึงแล้วละเอียดอ่อนแล้วมันก็มองเป็นธรรมะทุกอย่าง จะเป็นผมก็ดีเป็นขนก็ดีเป็นเล็บก็ดีเป็นฟันก็ดีเป็นหนังก็ดี เป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรก็เป็นธรรมะทั้งหมด กับพระสมัยก่อนเนี่ย พอมาเจอพุทธเจ้าจึงได้รู้ว่าธรรมะมันอยู่ที่ตัวเราแล้วแต่เราไม่มีใครแนะนำเอง พอ มาบวช อุปัชฌายะสอนบอกว่าให้พิจารณาเกศา เป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ของเราแปรปรวน หลุดไปในที่สุด เกศาก็ดีผม โลมาขนก็ดีนะขาเล็บก็ดีทันตาฟันก็ดีตะโจหนังก็ดี ให้พิจารณาว่ามันเป็นของ ไม่ใช่ของเราเป็นของไม่สะอาดเป็นของสกปรกเป็นของแปรปรวนไปในที่สุด พอพระมาโกนผมเท่านั้นน่ะ พอมีโกนมาจดผมเข้าไปครั้งหนึ่ง พอโกนผมหลุดไปโอ้จริงเนาะ ผมนี่ไม่ใช่ของเราหรอกถ้าเป็นของเราก็ไม่หลุดเห็นเป็นอนิจจังไปเลย ทุกขังอนัตตาไปเลยพอโกนอีก3 ครั้ง สำเร็จโสดาบัน พอโกนหมดสำเร็จเป็นพระอรหันต์ มันเห็นตัวเองเป็นธรรมะ เห็นผมเป็นธรรมะ เห็นผมขนเล็บเป็นธรรมะไม่ใช่ของเรา เห็นใจเป็นธรรมะที่ใจคิดโน่นคิดนี่เป็นธรรมะ อันนี้แหละธรรมะดับทุกข์ ธรรมะเข้าไป สามารถเอาสังขารร่างกายของเราในประยุกต์เข้าไปสู่ธรรมะให้เห็นจริงเห็นแจ้งได้ ให้หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือตัวตนว่าเราว่าเขาได้ ฉะนั้นการเรียนรู้พุทธศาสนาเนี่ย ถ้าเรารู้แล้วมันรู้ได้ทุกเวลาเลย ถ้ามีสติดีมีสมาธิดี ปัญญาก็จะเกิดอยู่ตลอดเวลาจะเห็นธรรมในธรรมอยู่เรื่อย จึงว่าเห็นธรรมในธรรมเห็นกายในกายเห็นจิตในจิตเห็นเวทนาในเวทนาก็คือการเอาตัวเองเป็นธรรมะนี่เอง แต่ไปดูคนอื่นก็เหมือนกัน ไอ้ที่เขาไม่มีธรรมะเพราะเขาหลง เขาหลงความแก่ ว่ายังไม่มีในตัวเขา เขาหลงว่าความเจ็บยังไม่มีในตัวเขา เขาหลงว่าเขายังไม่ตาย เขาเพียงเชื่ออย่างเดียวว่าเขาเกิดมาแล้วเขายังไม่ได้พิจารณาความแก่ความเจ็บความตายความทุกข์ในตัวเขา ก็เลยไม่ได้ทำ ไม่ได้มาปฏิบัติให้รู้จริง ในตัวเอง ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติคำสอนพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ล่าช้าอะไรเลยไม่เนิ่นนานอะไรเลยเพราะตัวเรามีบทเรียนที่ดีอยู่แล้ว จะทำอะไรๆแล้วก็เอาตัวเรานั้นเป็นหลัก กินจะเดินจะนั่งจะนอนเราก็ศึกษาธรรม ให้เห็นในตัวเรา คนเราถ้ารู้ใจตัวเองนะ คนเราถ้าศึกษาสติสมาธิให้รู้ใจตัวเอง เขาเรียกว่าเห็นธรรมในธรรม เห็นจิตในจิตเขามันก็ไปเข้าถึงการดับทุกข์ได้ เวลาจะโกรธเราก็รู้ว่ามันโกรธเสีย เราก็รู้ทันแล้วมันก็ดับเสีย เวลาเราจะไปหลงลูกหลงหลานจึงเจนทำใจไม่สงบ มันไปไหนมาไหนเราก็หลงมันห่วงมันกังวลถ้าจน ตัดใจไม่ลงเราก็รู้จิตเราเสีย พอจิตของเรามันไปคิดถึงใครเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยรู้เหตุของมัน อ๋อจิตของเรามันคิดโน่นคิดนี่ มันก็ดับอารมณ์นี้ได้ รู้นั่นแหละเป็นเครื่องดับได้ ทุกคนเราถ้าปฏิบัติทุกวันเนี่ยมันไม่รู้อารมณ์ มันอยากอะไรก็ไปตามความอยาก มันโกรธก็โกรธมันไปมันโลภก็โลภกับมันไปมันจะกินอะไรมันก็ทำตามมันทุกอย่าง เมื่อเป็นอย่างนี้เราจึงว่าไม่สามารถจะรู้เท่าทันจิตของเรา จิตเราก็พาเราท่องเที่ยวเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆคิดกับมันอย่างเงี้ยเรื่อยไป มันคิดมาตั้งแต่เล็กจนโตมาสร้างสมมาตั้งแต่เล็กจนโตมันก็คิดกับมันอยู่อย่างเนี้ยมันไม่ดับสักที แต่พอเรามาประพฤติปฏิบัติมีสติปัญญามันก็รู้เท่าทันความคิดของตัวเองมันก็หยุดได้ดับได้ หนักเป็นเบาคือเรียกว่าอริยะโสดาบันย่อมรู้ทันอารมณ์ตัวเอง กำจัดอบายภูมิได้โดยไม่คิดหนัก ไม่โกรธจนชิงชังไม่โกรธจนพยาบาทไม่รักจนหลงไหล ไม่โลภจนลืมตัวก็เพราะว่ามีสติรู้ทันอารมณ์ การทำสมาธิกรรมฐานเนี่ยจึงเข้าไปสอดส่องดูตัวเราด้วยการพิจารณาอยู่เนืองๆในการเห็นรู้จิตใจของเราอยู่บ่อยๆปฏิบัติอย่างเงี้ยเบื้องต้นที่เราจะทำให้ถึง พอเราเข้าถึงตรงนี้เราหมดความสงสัยในศาสนาพุทธ หมดสงสัยในบุญในบาปหมดสงสัยในวิธีการปฏิบัติ เพราะเราไปรู้เรื่องจิตใจตัวเองแล้วและสามารถดับได้ได้ เมื่อเรารู้ทางดับแล้วเราก็สบายใจ คนทุกวันนี้เขาไม่รู้ทันอารมณ์ตัวเอง ไม่รู้เหตุของมันเกิดอย่างไรไม่รู้ว่า ผลของมันดับไปอย่างไร เมื่อไม่รู้อย่างนั้นมันก็ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ จิตใจมันก็ปรุงแต่งให้เราร้อนเป็นทุกข์อยู่เสมอไป ดังนั้นเราก็จำเป็นจะต้อง เอาทานเนี่ยเป็นที่ตั้ง เอาศีลเนี่ยเป็นที่ระวังรักษาใจ สมาธิเป็นที่ทำจิตของเราให้นิ่ง ให้มันหยุดให้มันนิ่ง เพื่อจะสอดส่องให้เกิดปัญญาขึ้นมา ได้ตัดได้ละอารมณ์ต่างๆไปได้ เมื่อปัญญามันเกิดแล้วมันก็รู้เท่าทันจิตของเรา ก็ไม่ให้ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองขุ่นมัวได้ เรียกว่าศัตรูภายในก็ทำอันตรายอะไรเราไม่ได้ เราก็เป็นผู้ที่ต่อสู้ชนะใจตัวเอง แต่สังขารร่างกายเนี่ยเราชนะมันไม่ได้ เรานั่งอยู่อย่างนี้มันหายปวดจริง แต่ถ้านานไปเป็นชั่วโมงมันปวดต่อ เราจะต่อสู้ให้มันหายปวดก็ต่อสู้ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนอิริยาบถ พลิกซ้ายพลิกขวาไป เอามันหาย เหมือนชนะมันแต่ที่จริงไม่ชนะหรอก มันดับไปพักหนึ่ง แต่ถ้าเรานั่งไปนานๆเดี๋ยวมันก็ปวดอีก เราก็ขยับอีก ก็ต่อสู้กันอยู่อย่างนี้เนี่ย นอนนานๆรู้สึกนอนไม่ใหม่สบายดีแต่นอนไม่ลุกไม่ได้เจ็บปวดเมื่อยไปหมด พอลุกขึ้นมาสบายขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มันก็ต่อสู้กันอยู่เงี้ยคนเราเนี่ยกินเดินนั่งนอนปวดเมื่อยเจ็บหิวกระหายร้อนเย็น ชีวิตไม่มีการพักผ่อน มันสืบเนื่องของมันเราไม่รู้ตัวหรอก ถ้ามันพักผ่อนมันก็ไม่แก่สิไม่เจ็บสิ นี่มันพักไม่ได้นี่ มันมีลมของมันทุกเวลาเลย มีลมให้ใจตลอดเวลาใจมันเต้นอยู่ตลอดเวลา ร่างกายภายในนี่เลือดลมนี่มันเดินอยู่ตลอดเวลา มันไม่ได้หยุดหรอก มันจึงเสื่อมไปทุกวันเสื่อมไปทุกวันเสื่อมทุกวันถ้าเป็นรถก็หมายถึงว่า ถึงมันไม่วิ่งแต่มันก็ติดเครื่องอยู่ตลอดเวลา เหมือนเรานั่งอย่างเงี้ยถึงมันไม่วิ่งแต่มันก็ติดเครื่องของมันก็ใช้ความสึกหรอไปตลอดเวลา แต่ว่าที่จะหยุดได้นะก็คือหมดลมเท่านั้นเอง ที่จะดับได้คือหมดลมนั่นที่ดับสังขารให้เป็นสุขได้ ถือว่าโวปัสโมสโขดับสังขารจะได้เป็นสุขหนอ คนที่ไม่มีลมหายใจคือใคร พระ ที่เข้าฌาน เข้าจตุตถฌานเข้านิโรธสมาบัติหยุดลม เด็กที่อยู่ในครรภ์ คนที่ดำน้ำ แต่ว่าไอ้อย่างดำน้ำมันหยุดลม